ตัวใครตัวมัน
อะไรพี่เลน ฟ้ามับกันเลย
บอยเอาของเก่าด้านหลัง
อ๋ออยู่ในปากเขาวะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวแงบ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 มาจุกอ่ะ
จุกอะไร
จุกขากล้องเดี๋ยวเล่นนี้เอาออกมา แก้ว
เอาอะไรอ่ะ กินอะไร
นั่นไงออกมาแล้ว
คว้าได้มับเลยใช่ไหม
เออไม่ชอบพี่พี่แรงว่ะเก่งอ่ะ
ปกติมันชนด่าเลยนะ
มาแล้วมาแล้วน้องแก้ววิ่ง
ไม่ชนหรอกตามโมตังเลย เดี๋ยวลองดูสิน้ำมันนอนตรงนี้ไงกินเลย คิดว่า
แก้วฟ้าออกท่องโลกแล้วเปิดข้อให้แก้วฟ้าออกวิ่งแล้วจ้า
มามามา แก้วมา แก้วมาเนี่ย
ไปทางนู้นเลยไม่ต้องมาทางนี้ไปทางนู้น
มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำไอ้น้ำอ่ะ
โดนโดน เกเรอ่ะ
เราอย่าไปหลบดิเรา
เอาขากล้องเราอ่ะ
ขอเล็กอันนึง น้องเสียที่ไหน
หมุนไม่ทันเลย ปูดปูด หยุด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 ใจเย็นใจเย็น อ่าช้อปปิ้งใช่ไหม อ่าอย่าหยุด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  ไม่กินจะคว่ำใช่ไหม จะคว่ำอย่างเดียวเลย
กิน ไม่กินกินได้ แต่ไม่กินไงว่าไง
กินเลยผมใส่บูท ผมใส่บูทอยู่
หมดแล้วเมื่อวานหมดแล้ว เมื่อวานหมดแล้ว ใช่
สับปะรดดีใช่ไหมอร่อยนะ อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ขึ้นไลฟ์นะครับ อ้าวมาแล้ว สายป่วน รักษาแต่กล้องเราอย่างเดียวอ่ะเอาไว้ข้างใน อ่าตอนนี้เปิดคอกให้น้องแก้วฟ้าท่องโลกเลยนะ วิ่ง เปิดประตูให้แล้วโอ้โหวิ่งใหญ่เลยสี่คูณร้อยเมตร แก้วฟ้าไม่ธรรมดานะเนี่ย ฟ้ามาแลบแป๊บแป๊บโอ้โหดูที่ท่านผู้ชมนู่น โอ้โหเอาด เอาดอ้าว ถูกใจมากเลยปูดปูดเลย เอา เอาละได้ได้เพื่อนเล่นได้เพื่อนเล่นแล้วได้เพื่อนเล่นแล้ว ได้เพื่อนเล่นแล้วได้เพื่อนเล่นแล้ว ได้เพื่อนเล่นแล้ว อืม
เดี๋ยวต้องขอก่อน
อย่างน้อยต้องเอาไว้รับอ่ะถือไว้เฉยๆพอมันมาก็อันน้อยอะรับรับไว้ไม่ให้คมแล้วมันจะมีอันอันของพลอยอันน้อย ไม่ให้คมมาก นั่นแหละเนี่ยพี่จะแรมถือไว้อย่างเงี้ยเวลามันมา มันชนเองเราไม่ต้องไป
โอ้โหนี่ละเนี่ย
เออน่ะจิกไปนั่นแหละ
เออ
พี่จะแรมเป็นเป็นช้างเลย
เออ
เพราะตอนนี้มันเห็นพี่เป็นผู้อ่อนแอละแต่พอมันรู้แล้วเอ้ยไม่ได้
สวัสดีครับ อืม
เดี๋ยวไล่ต่อไปก็หมวกชมพู
เออ
คนหน้าไม่ได้นะคนหลัง
มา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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทักทายจ้า โอ้ย ตัวป่วนประจำซอยครับน้องแก้วฟ้านะเปิดคอกให้ลุยแล้วตอนนี้รับแขกแล้วแม่แม่ FC คนไหนอยากมาจับตัวน้องมาได้เลยนะครับสุดเวียงเลยครับ เตรียมเตรียมแบงค์พันมาเลยนะ เออเตรียมแบงค์พันมาเลย <laughs> น้องแก้วฟ้าจ้ามาแล้วมาแล้ว กินนมปังกินเป็นละกินเป็นละ มามา สวัสดีจ้าตอนนี้อยู่ไลฟ์สดนะครับ
ไม่กล้าแล้วสิ มาสิไอ้คนงาม
เลือกเป้าหมายใหม่อยู่ เลือกเป้าหมายใหม่อยู่ หมุนไม่ทัน
เจ้าฟ้าเจ็ดเดือนละครับเจ็ดเดือนเจ็ดแปดเดือนแปดเดือนได้พี่วะ เจ็ดเดือนนะ
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือน น้องแก้วฟ้าเจ็ดเดือน
หุ่นไม่หุ่นไม่เจ็ดเดือนแล้ว
คุณไม่เจ็ดเดือนเลยคุณเป็นปีเลยอ่ะ
โอ้ย หุ่นน่าเสียเลย
หุ่นแม่มันก่อนเจ็ดเดือนแล้วยัง
มาละมาละ มาละมาละ เห็นเป้าหมายไม่พุ่งชนละ เห็นเป้าหมายไม่พุ่งชนละ อ่ามาละเริ่มเริ่มกระเถิบละ ตกลงจะมาคุยกันใช่ไหม มาคุยกันใช่ไหม นี่มาตีเนียนมาตีเนียนนี่ขยับมาที่นิดนึงอ้าว มุงมิงมุงมิงครับ อ่าน้องแก้วฟ้าอยู่จ้ะ เขาปล่อยแล้วจ้าปล่อยโชว์ตัวแล้ววันนี้ อีกสักหน่อยก็จะเปิดเพลงโชว์ <laughs> อีกสักหน่อยก็จะเปิดเพลงโชว์ อ้าว ไปไหนเนาะแม่แม่ FC ยังไม่เข้ามาอยู่ มามามา
เฮ้ยหลุดอีกแล้วพี่
อืม
งวงเอาใส่ปากแล้วบอย เลยบอยช่วยดีในปากเลย
โอ้ยซนซนมากเลยครับ ตัวปวดเนี่ยซนที่สุดเลยเนี่ย ไปไป ไปตามพ่อไปแล้วตามพ่อไปแล้ว โน่นมีกล้วยสุกอยู่โน่น อ่าพี่มานาไม่เข้ามาล่ะ เนี่ยน้องแก้วฟ้าก็ปล่อยแล้วเนี่ย กำลังวิ่งเนี่ย โอ้โหเต็มที่เลยกระแทก <laughs> เป็นพุทธากระแทก มาแล้วมาแล้วอ่ะมามามา โอ้ฝรั่งก็มาตัดตัดหญ้าแล้ว ฝรั่งมาตัดตัดหญ้าแล้วตัดหญ้าให้ช้าง โอ้ยออกกำลังกายโอ้เขาคึก คึกเลยเนี่ยคึกเลยเนี่ย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดีครับแม่แม่ FC ขึ้นใหม่แล้วขึ้นมาใหม่แล้วขึ้นใหม่แล้วตอนนี้มาดูน้องแก้วฟ้านะ เปิดคอกแล้ว เปิดคอกแล้ว โชว์ตัวแล้วโอ้โหหมุนไม่ทันเลย วิ่ง วิ่งปูดเลย เปิดคอกโชว์ตัวแล้วให้น้องวิ่งแล้ว เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนออกได้แล้วออกได้แล้ว
แต่นี้เขาออกมาแล้ว
พอออกนานแล้วใช่ไหม
เขาออกตั้งแต่เท่าไหร่นะสี่ห้า
สี่ห้าเดือนใช่ไหม
สี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือน
แล้วก็ออกตอนเช้าบอยปกติจะเช้าเช้า
เช้าเช้า ปล่อยไป ปล่อยไปด้วย เพลินดีโอ้โหเพลินดี โอ้ยดูดิความน่ารักเขาดูดูดู
โอ้โห
มามาเร็วเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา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 
วันนี้หมอ ตามคนถูกเบาเออ
อืม โอ้โห เข้าคอกปุ๊บ ออกมา โอ้โห ดูเขาดูเขา ดูความน่ารักของเขาครับทุกคนมามามา
โน่นไปหาลีโน่นไปเล่นน้ำพอดี
อาบน้ำเปล่า
อาบน้ำไป
มามาอาบน้ำมาแก้มา นอนอาบน้ำเร็ว มา
ไปอาบกางเกงในก็ไม่ต้องมาใกล้ตรงนี้หรอก
อืม
มามาลูกมา
อาบน้
มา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  มาเร็ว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 
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วเขาจะมานี่
เร็ว
เฮ้ยได้อะไรหลบกัน ขี้ขี้ตะเลินไอ้เขียวเขียวเลย
ง่วงอ่ะง่วงนอน
หลบกันหลบกัน
ทำไมไม่หลบเมื่อกี้ไม่แบบเลย
เจ็บไหมล่ะ
ตะไคร่ มันเป็นตะไคร่ มันเป็นตะไคร่น้ำ
อะไรทิ้งไว้เลย
ไม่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 เจ็บ
ตอนนี้ไม่เจ็บเดี๋ยวมันจะปวด
เฮ้ย วันหลังนะพี่ก็หลบหนูหน่อยนะ
จ้า เมื่อกี้ก็หลบช้างนี่แหละ เมื่อกี้ก็หลบช้างนี่แหละ
นอนลงนอนลง
โอ้
นอนนอน
เอาเอา
หมอมาหาหมอหาหมอดีกว่า
โอ้โห สู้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  โอ้ดูท่านผู้ชม ดูความน่ารักเขา มองทันไหมเนี่ยมองทันไหมเนี่ยมองทันไหม โอ้โหสุดปวนสุดปวน
เดือนเดือนกว่า
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วต้องมา โอ้โหมีท่าไล่ลำมวยเอาเอาเอาให้สุดเวียง
ช้างเล่นก่อนเล่น
นี่ ผมรู้แล้วผมต้องมาอยู่ข้างในเนี่ย
ลบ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 แล้วลบ ไปไปเขาจะกวาด
เขาทำสะอาดอยู่ครับ
ไม่กล้าเลยไม่กล้าเขาหมอ
เด็กเด็กเขาซนๆอย่างนี้แหละครับ เด็กๆเขาก็จะซนๆอย่างนี้แหละครับยุกยิกยุกยิก
เดี๋ยวเลือบมองแล้ว
ยุกยิกยุกยิก
มันมองก่อน
ยุกยิกยุกยิกครับ โอ้สุดปวนเลยจ้า โอ้เสียง เสียงแตร เออรู้แล้วว่าจะเล็งเป้ามาหาผมผมก็มาอยู่ข้างในก่อน
กวาดตรงนี้แหละแม่นาง นี่นี่ตกยืมหน่อยตรงนี้หน่อย
ทำมุงไปเรียบร้อยแล้ว
มันเป็นแอ่ง เดี๋ยวกินยาเลยนะเดือนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้หรอกตอนนี้ไม่เจ็บเดี๋ยวมันจะปวด ดังบึ้บ
คิดว่าช้างล้ม
อืม แม่ช้างล้ม
ช้างล้มอยู่แล้วไม่ได้ ไปที คุณเดือนพับเพียบแต่เลย
อย่าอย่าเชียวนะ พอระบอกของเชียวนะ ยี่เก็บได้หนูพี่จะแรงแน่นอนเลย
ลืมแผนกล้อง
จะคว้าขากล้องใช่ไหมเห็นยื่นมือมาเนี่ยอยากได้ขากล้องใช่ไหม โอ้ย ดูที่ท่านผู้ชม
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ
ดูท่านผู้ชมแก้ว สุดปวน
ถ้าปล่อยมาอีกสองเชือกมาแล้วเขาเนี่ยจะ
โอ้ย บัน บันเทิงเลยแหละ วิ่งเล่นกันแหละวิ่งขับกันเลยแหละ โอเค
ไปช่วยลี
อือหือ เอาแน่จริงไปสนามเลย
ไปไหว้ศาลเลยไป
ไปเลยไปสนาม
ไปไหว้ศาลเลย
ไปเก็บของตรงนั้นนะเดือน
ไป
ไปไหว้ศาลเลย
เราไปบูย่าประกรรมแล้ว
เดือน ดูตรงไม่ฝาดเก็บเรื่องน่ะ
อ่าไม่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันมันเดินเราแค่เก็บของกันไว้
ฝา
ไปไหว้ปู่ย่าประกรรมแล้ว
บอย
เออ ไปได้แค่เนี้ย
มุด หาพี่แดง
บอกอะไร
มุดเข้าท่อเลย
บอยเดินไปเก็บหญ้าจริงๆด้วย
บอยบอกอะไร
เดือน
คือบอยอะเขาให้เดือนเก็บของตรงนั้นแกก็ก้มเก็บหญ้าเฉยเลย ไม่น่าห่วงเลย อะไรอะเรา
อืม อืม
แก้ว
แหละ
แก้ว
สำรวจขายของก่อน
เออดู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 
อยู่เขารู้
สายป่วนสายป่วน
ท้าทายใส่ท้าทายใส่
อืม เออเข้ามุ้งไปเรียบร้อย
ท้าทายใส่เหรอ
เปิดรวมกันเนอะ
ลองได้ลองได้วัดกระหมอสักไม้หนึ่งไหม
เอาพี่แดมเปิดรวมกันหมดเนอะ
โอ้โห
รถถังน้องแฝด
บันเทิง กลัว
อืม
กลัวลูกสาวจะเป็น
ขอลองอีกรอบได้ป่ะจะไปไหน
ลูกสาวจะแย่เลย
อืม
กระเด็นเลยแหละ
ขอลองอีกรอบ
เอาแค่นี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถึงแฝดก็ได้เอาแค่รถ
แล้ว
แก้ว
ถัง
เสียงนี่พอโดนเขาชนเสียงร้องเขาจะตาเขาจะตื่นตื่นแล้วเสียงจะเป็น
ฟ้าครับแก้วฟ้า
เสียงมันจะแหลมๆนะ
เอ้าลองงัดกับฝรั่งเนี่ย
นี่มันรองเท้า
ไม่ทำเขาด้วยนะเออรู้ซะด้วยเขาเป็นเขาเป็นแขก
อืมหาคุณหมอ
รู้ว่าแขกไม่ทำ
ไอ้ตา
หาคุณหมอ
เขียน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 เฮ้ยเข้าปากแล้ว
ปากกา ใส่ปากทุกอย่างเลยควาได้อะบอย อะไร
อืม ชิมก่อนใช่ไหม อ่ะเข้ามุ้งไปเรียบร้อย